พี่น้องอีหยังนี่โอ้ ห้างต่อ ห้างต่อพี่น้องแต่ว่ามันโอ้ยมันสิห่างห้างแล้วแม่นบ่นี่
อันนี้
<laughs> ป้า โอ้มันนั่นพอเผาเอาพี่น้องก็เลยแบบ ใหม่ๆไปเนี่ยแหละเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยชาวเจียวหาก็เห็นได้นี่ อ๋อที่ต้อง
จับส่วนอ่า
โอ้
จับเอาเลย
เอามันนี่จะขันพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าป้อหาขันเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ยแม่มันก็ยังย่างอยู่ได้นี่ นั่นชิบตอดนะบ่
เอามีดมาปาดออก
ใครเคยกินห้างต่อพี่น้อง นี่
แซ่บ
ออกมาแล้วคุณเดี๋ยวที่คุยเบิ่งถ้าต้องยิบเหนียวก่อนที่อัน บ่เป็นสิหาได้กินง่ายๆพี่น้อง
นี่ สับ
นี่นางมันพี่น้องจ้านี่นี่คือโตอันนี้โตมันสีไก่สีเป็นแม่แล้วเด้อพี่น้องนี่ อันที่เคี้ยวนี่ ดำๆนี่ส่วนโตว่าคาเนี่ยมันยังเป็นนางมันแล้วมันกำลังแปลงร่างอยู่ <laughs> นางมันนี่แสบแบบมันที่ออกแบบมันมัน แสบพี่น้อง
โอ้ตัวนี้แห้งหลายคนนี้
เบิ่งเอาเสียขู่ออกมาเนาะเอาสีสันออก เอามาขัวกินแซ่บแล้วก็ยังนี่พี่น้องเอ้ยต้องยิบออกก่อนนะแนวปิด ยิบพามออกก่อนพี่น้อง ถ้าว่าซื้อเอานี่ก็จะเป็นจักแสนหลายแสนอยู่ได้พี่น้อง ได้บ่สองสามแสนไหมซ้ำนี่ หรือว่าบ่ฮอด
แสนสองแสนกันจักแล้ว
ประมาณนี้แล้วเนาะ ว่ามันเป็นอาหารที่หากินยากนะพี่น้อง เดี๋ยวที่หากินง่ายๆแล้วก็เอายากพร้อมพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเอาได้ง่ายๆเด้อห้างต่อแล้วมันตอดหัวนี่คือแบบ โง่จากตัวกุกนี่เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเขาก็กูเบิ่งพี่น้องนี่คืออะไรนะ นี่ สิคูคูออกนี่สิ เอาก่อนไปกี้ออกอีกที ไม่ค่อยอยากออกเนาะ <laughs> อืม ลองพี่น้อง อันก็ยังน้อยเลยนี่ฝนนี่กำลังเริ่มเป็นนะ มันก็จะเอามาค่อยๆเดี๋ยวมันแตก เออว่ะ นี่พี่น้องแม่สาวเจียวเพิ่นแก้อันเรียบร้อยป้าเพิ่นนี้เพราะว่าให้สิครูเอาง่ายก่อนนะพี่น้องอ่ะให้แม่เอาครูบ่เอิงเดี๋ยวเถอะโอ้ อันดำๆเนี่ยคือมันเป็นแม่แล้วนะนี่มันสิเตรียมออกมาแบบ เฮ็ดห้างต่อพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะส่วนนี่ก็เริ่มเป็นพี่น้องนี่เห็นว่านางมันอันนี้คือรูมันเลยนี่พี่น้องนี่แต่ละขั้นตอนก็จะไปเป็นแบบนี้นี่นี่แล้วก็ เป็นแม่มันได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เลย เบิดแล้วบ่
<laughs>
คูของพื้นออก
ว่าจากได้ไว้ใช้ผ้าขาวน้ำเด้เนาะสู
เอากระจงไว้
จวงเมียนเนาะ
อืมเออพวกไหนพี่น้อง
คักอะไรบักหลายหนึ่งนั่นต้องเอาเบิดน่ะหาแก้สองขาน
งามแต่ได้นี่
จะทงไว้
อีกสามบ่ได้พี่น้องโอ๊ยสามบ่สองเนาะเพราะว่าอันรูมมันบ่ได้มีซ้ำได้นี่ แต่ก็เหลือบ่หลายบ่ได้ได้นี่
ห่าง ห่างแหลกมัน
แต่นี่คือห้างลายสุดในนะมือแม่สะเจียว กระเบื้องออกมาจากห้างพี่น้องตัวนี้ ออกมาเพื่อสิกอห้างต่อได้นี่พี่น้องก็สืบสาวห้างกันต่อไปเรื่อยๆเลยไงไปเรื่อยๆพี่น้องนี่เห็นนะ จากเป็นไข่แล้วก็เป็นโตเป็นโตแล้วก็ออกมานี่เห็นว่าพี่น้องนี่นี่ เกแล้วด้านนี้ อยู่เบื้องก็เตรียมพร้อมออกมาแล้วด้านนี้
ยังอีกหักหนึ่งหันเด็กตะลนอยู่
อืมมันใหญ่ถ้าว่ามันใหญ่กว่านี่มันใหญ่แห้มันก็ใหญ่ห้างเปลี่ยนห้างเนาะแม่เนาะแม่นบ่
บ่หลายเติบได้ตัวนี้ก็ดี
เปลี่ยน มันก็เปลี่ยนห้าง
เป็นนักเอ้า
แล้วก็กลายเป็นห้างห่างไป เจ๊ทำไม
ดูมันเถอะ
แกะออกไปนี่โหยนะพี่น้อง มันสิมีอันนี้ปิดไว้อยู่ แล้วก็แกะมันออก
อันตนะแล้วบ่เอาบ่ของผู้สาวอันตนะ
อืม ว่างามแต่ดีพี่น้อง โคบัดนี้
อ่าโอ้บัดเบิ่ง
ฉีกออกมาแล้ววะ โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ดูดูดุกดัวอยู่
งอกยังบ่เบิดซ้ำ อันนี้สิโจ้ใช่ปะขาววะดูได้ได้
อืมอืม
แกะเรียบร้อยพี่น้องได้ประมาณได้อยู่ประมาณถ้วยหนึ่ง แต่ว่าแม่แม่แกแม่เนี่ยมันก็สิร้ายกว่าเนาะพี่น้องร้ายกว่าไข่มันอีก กว่าลูกมันอีก ฝนตกลิ้นมาสามพี่น้องเอ้ย ฝนตกหำงัวเพิ่น น้องฮะสิมาขัวกันเด้อว่าพี่โตเพราะเอาออกมาแล้วเนี่ยคือได้บักลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย เขาก็สิขัวใส่นั่นหอมแดงเลยพี่น้องเพื่อนมันหอมนะ ใส่ก็ได้พี่น้อง แม่แก่ๆมันเฮากับบ่ได้เอาเด้อพี่น้องเฮาก็สิเอาของใส่ไปก่อนค่อยเอาไปถิ่มใส่กองไผ่นะ ว่าแม่แก่มันกินบ่ได้แล้วพี่น้อง อืม ว้าแต่ลายอยู่ ปรุงเครื่องใส่เกลือเป็นนัวพี่น้อง ไปเรียบร้อยพี่น้องไปขัวกัน ขัวเลยนี่ พี่น้องเจ้าหน้าคนหน้า หาหน่อไม้
สวัสดี
ได้สองลายโอ๊ยตกครับ
คนต้องห้ามจะคอยจะถ่ายคลิปได้หรือเปล่าพี่น้องเอ้ย
เจ๊ โอ้ย ตีไม่ได้สักบาทไม่ใช่แต่มาเศร้าเฮา ไอ้เศร้าเฮา ขัวเรียบร้อยพี่น้องต่อเอาไปเลย ตักกินข้าวพี่น้องมาเลย
ก็ไผ่เด็ก
อาหารแซ่บบ้านเฮาพี่น้อง เพิ่งพี่ได้กิน